ว้าวสุดยอดเลยครับผมคือแบบมันน่ากินเลยนะทุกคนดูครับผมคือแบบ <laughs> ไม่เอาครับผมเราจะทิ้งไงครับผมแล้วก็เราก็จะเอาหมดไปทุกตัวเลยนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยทุกคน อ่ะทุกคนก็ตอนนี้นะผมเราก็ได้เอาขี้ปลาแล้วก็เราก็ได้แล่ปลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่เครื่องปรุงอะไรกันต่างๆนะครับผมเพื่อที่จะให้ปลามันมีรสชาตินะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาเพื่อที่จะให้มัน ฉุนไหนฉุนใน
เขา เขาถือเนื้อถือใน
ถึงเข้าถึงเนื้อถึงในนะครับผมโอเคก็นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเรามาใส่ปรุงเครื่องปรุงอะไรต่างๆกันเลยทุกคนมา ก็ขั้นตอนแรกนะครับผมเราจะใส่นี่นะทุกคนผงชูรสนะครับผม อ่าก็จะใส่ประมาณนี้นะทุกคนพอครับผม พริกแกงนะครับผม อ่าก็จะใส่ประมาณนี้นะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคนก็อีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับผมแป้งทอดกรอบนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาใส่ด้วยกันเลยทุกคนนี่ก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ยทุกคนเพื่อที่จะให้ปลาของเรามันกรอบนะครับผม โอเคเมื่อเราใส่อันนี้นะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำกะทินะครับผมนี่ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะต้องดูก่อนนะครับว่ามันจะเข้ากับเนื้อเอ๊ะมันจะเข้ากับแป้งของเรากันหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาใส่กันเลยนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะ ใส่ให้หมดเลยครับผม นี่นะทุกคนสิ่งที่เราทำมาวันนี้ก็คือจะได้ประมาณนี้นะครับผม ก็จะทำให้ชุดอะไรต่างๆมาให้มันเข้ากันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทอดกันเลยนะครับผมก็สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือเราจะมาก่อไฟกันก่อนนะครับผมเพื่อที่จะให้ปลาของเรามันสุดกันทีเดียวนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาทำกันเลยทุกคนมา นี่ทุกคนก็เดี๋ยวเราก็จะต้องจะต้องรอให้ถ่านของเรามันไหม้ให้หมดก่อนนะครับผมแล้วก็จะมาทอดปลาของเรากันนะครับผมก็ระหว่างที่เรารอนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำอะไรต่างๆนะครับผมร้อนมากเลยนะครับผมโคตรร้อนเลยครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมเราจะมาเริ่มใส่น้ำมันกันแล้วนะครับผม ตอนนี้ไฟของเราก็ร้อนมาพอสมควรนะครับผมนี่โอเคก็จะใส่ประมาณนี้นะทุกคน รอให้น้ำมันของเรามันร้อนกันก่อนนะครับผมแล้วก็เราค่อยมาทอดปลาของเรานะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยทุกคนมา คือแบบตอนนี้ก้นกระทะของเรามันแตกนะครับผม เราก็เลยจะต้องมาทำที่นี่ถ้าเราทำในบนเรือแล้วมันอาจจะอันตรายก็ได้นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนที่มันเป็นที่นี่ก็ได้แล้วก็เราค่อยมาทอดกันที่นี่ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยทุกคนมาน้ำมันของเรามันก็เริ่มร้อนแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทอดปลากันเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะทำให้เข้ากันก่อน โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่กันเลยทุกคน มา ว้าวสุดยอดเลยครับผม ว้าวนี่นะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคนดูครับผมสีสันคือแบบน่ารับประชิดรับประทานเลยครับผมโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะทอดให้มันหมดแล้วก็เราจะมาทำเมนูอีกทางอีกทีนะครับผม อ่ะทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนเราก็ได้ทอดปลาอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราก็ได้ทอดหมดแล้วนะนี่เป็นตัวสุดท้ายนะครับผม นี่ ว้าวสุดยอดเลยครับผม
โอ้
ก่อนนี้นะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำจิ้มของเรากันก่อนเลยทุกคนว่าเราจะทำน้ำจิ้มอะไรบ้าง <laughs> นะครับผมนั่นแหละเดี๋ยวเราไปทำกันเลยทุกคนมาก็ตอนนี้นะผมเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มของเรากันก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยทุกคนว่าเราจะทำน้ำจิ้มเป็นยังไงบ้างนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาตามพริกกันก่อนเลยนะครับผม นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะ ก็จากนั้นนะเราจะใส่กระเทียมนะครับผม เพื่อที่จะมาทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือเปล่านะครับผมก็จะใส่ประมาณนี้เลยทุกคนนี่ ใส่นี่นะครับผมต้นหอมนะครับผมเพื่อที่จะมาทำน้ำจิ้มให้มันหอมกลมกรอบนะครับผม อ่าก็จะได้ประมาณนี้ เราจะใส่ให้มันเข้าที่เข้าทางกันเลยทุกคนเพื่อที่มันจะได้เปรี้ยวๆหวานๆนะครับผม อ่า นี่ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะโอเคก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมากินปลาของเรากันเลยทุกคนอ่ะทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนเราก็ได้ทำน้ำจิ้มอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือแบบ อ่า อูตัวดูรี่แล้ว
ปลาลอยแล้วเหรอปลาลอยแล้วเหรอ <laughs> เออ
ได้ใช้ได้ใช้ได้อืม
อืมอืม
โอเคเดี๋ยวเราจะมากินปลาของลาก่อนนะทุกคนมามาดูนี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเก็บเออเราจะเอาอันนี้ อืมเนื้อแน่นๆเลยครับผมนี่แล้วก็เราจะมาทำ อืมนี่นะ อืม อร่อยมากครับผม
อืมอืม
อืม แล้วก็มีแตงกวาด้วยทุกคน อืมอืม อืมอืมอร่อยเนาะ
อืม
อืม
ทำไงอ่ะ
อู้อะ
เฮ้ยอะคือ
เป็นไรรู้เป็นไร
อะคือตายของ
คลิปปลาติดคอครับผม
<laughs>
น้ำมันเหรอ
เว้ยเว้ย
เออไม่ใช่เลย อ่ะทุกคนเนี่ยอร่อยครับผม
ต้องขอบักว่า
อืมอืม อร่อยมาก อืมคือแบบปลาเน้นๆเลยครับผมอืมอืม
กูแบบ นะ
เอาด้วย
กูว่า
อืม อันนี้กิน อืม อืมเข้ากันดีครับผม
อืม
อืมอืม
กูว่ากูว่า
นี่นะ ว้าวอร่อยแบบดิจิดิ ดิจิตอลดิจิตอล อร่อยแบบสามมิติครับเพื่อนๆอืมตอนนี้น้ำมูกก็ไหลครับผม อืมนี่นะ อืม อร่อยมากครับผม ถ้าไม่อร่อยนี่คือจะบอกไม่อร่อยเลยครับผมแต่อันนี้มันอร่อยมากก็เลยบอกว่าอร่อยมากนะครับผม อืม โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไม่พูดแล้วนะเดี๋ยวเราจะกินอย่างเดียวแล้วผมนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามากินกันเลยทุกคนมา โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ตากล้องมากินบ้างนะครับผมคือแบบตอนนี้ คือแบบ เผ็ดร้อนหมดเลยครับผมขอ ลงน้ำก่อนนะครับผมคือแบบตอนนี้เผ็ดมาก อืมคือแบบสุดยอดเลยครับผม อืม
เราไม่เกี่ยว
อ่ะ
เดี๋ยวเราก็ดู อ่า
ก็ตอนนี้เรา อาบน้ำกันเสร็จแล้วครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะให้ตากล้องมากินปลาบ้านมันนะครับผมว่ามันจะรู้สึกเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผม
ไม่แหละ
มาตากล้องมากิน มา
โอเคนะครับตอนนี้เราตาตาเราแล้วครับเราจะมากินให้ดูครับ
อือ
คือแบบ อร่อยครับ
อืม รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยมากครับ
อ๋ออร่อยมากนะครับผมลำไยนะครับ
สุดยอดครับ
อ่าสุดยอดเลยครับผม
บอลบอลได้
อ่าคือแบบต่อดู <laughs> ใครกินครับไม่ได้อันนี้ใครกิน <laughs> ยาว
อี พี สองครับ อี พี สอง
เออใช่เหรอ
เออ
โอ้โห นี่นะ คือแบบครูครูบอกว่ายังไม่อิ่มครับผม
อืม
คือแบบอร่อยฟิฟุฟครับผม
อืม
อืม สุดยอดอ่า อืม เรากินกันเราก็ทำเมนูอะไรกันเสร็จแล้วนะทุกคนนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนเราก็ได้ทำเมนูอะไรต่างๆนะผมคือแบบเรามีคลิปที่เราหาปลามาเยอะมากนะผมคือแบบเราก็ไม่ค่อยมีที่จะทำเมนูปลาเลยนะผมคลิปนี้เราก็เลยทำแบบเราหาปลามาก่อนแล้วก็เราค่อยมา ทำอันนี้ครับผมสำหรับคลิปที่เราหาปลาอะไรต่างๆก็เราว่ามันก็เยอะพอสมควรนะครับผมสำหรับที่ทำเมนูเราก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ทำกันนะครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนเราก็ได้ทำ มาตามคำเรียกร้องของท่านผู้ชมนะครับผมให้เราทำเมนูนะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครที่ชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผมเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อ่ะทุกคนก็ก่อนที่เราจะกลับนะครับผมก็น้องมวลเลยก็ได้ปลาเพิ่มนะครับผมนี่เขาเรียกว่าปลาอะไรวิ
ราชโดครับ
ปลาไทยออนนะครับผมนี่ ก็จะได้มาตัวนี้นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมอยู่ไหนแล้ววันนี้
ไม่ใช่ปะ เราใครกับบ้านเราครับ
นี่ทุกคนอีกตัวหนึ่งก็นี่นะ เราก็ได้เพิ่มปลามาสองตัวนะครับผมแต่เราก็จะไม่ทำเมนูให้แล้วเราทำเมนูเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะกลับไปทำเมนูที่บ้านนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปกันแล้วทุกคนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย